ฮัลโหล บายบาย
โอ้โห วอร์มก่อน เล่นน้ำใช่ไหมครับ
อยากจะเป็นตะคริว
เดี๋ยวจะ
ตะคริว
เดี๋ยวจะเป็นตะคริว Nachat อบอุ่นร่างกายนะครับ ก่อนที่จะว่ายน้ำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพร้อมลงครับ ครับนี่คือ ระยะ สิบ เมตรนะครับ ที่พี่ Nachat จะว่ายน้ำมา มาเลยครับ